นะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นสู้กับพี่คนนั้นอีกตัวหนึ่ง หมายักษ์ หมายักษ์ เนี่ยครับหมายักษ์ อันนี้มันจะมีวิธีสู้กับหมายักษ์อยู่นะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะฮะ วิธีสู้หมายักษ์ปอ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 ไปแล้วก็เราก็ลงมานะ เอาหูไปที่เอาหูที่อื่นเถอะ เฮ้ยอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ โอ้ย โอ้ย นี่แน่ ตังนี้ตังนี้ ตังนี้ตังนี้ ตังนี้ ค่อยๆฮะเหลือขีดเดียว อืม ตังนี้ตังนี้ ก็กินเลือดก่อน <laughs> เออรอดตาย ทางนี้ มาบ้า มาทางนี้ดิพี่ อู้หู อู้หู ทางนี้ครับพี่ โอ้ย เอาไปนี่ไปกิน อืม เอานี่ไปกิน นี่แน่ นี่ อู้อ่ะอืม ช้าหน่อย แต่ชัวร์ เรียบร้อย เอาหูเอาหูเอาหู มึงมึงไปไหนก็ไป